เป็นลำโพง 360 องศานะครับ ติดนอกบ้านนะครับ หมอกเขาก็จะออกซ้ายขวาแล้วก็ไหลเต็มตัวอาคารนะครับ นี่
I know I faded when you see me in the coupe with the wings. Don't fuck with the king, my bank go ka-ching. See me in the coupe with the wings. Don't fuck with the king, my bank go ka-ching. I ain't no cook, but I still stir it up like I'm amigo. Got your bitch down deep throat, my wrist weigh about 10 kilo. I'm locked and loaded.
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นงานติดตั้งระบบภายในนะครับ ที่ลูกค้านะครับสร้างตึกขึ้นมาตามแบบนะครับ แล้วผมมาติดตั้งระบบนะครับ อันนี้ระบบแล้วเสร็จหมดแล้วนะครับ ระบบภายในก็เต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในอีกทีนะครับ ดูรอบๆบ้าน ดูข้างในดูการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ อันนี้นะครับที่ผมถืออยู่เป็นลำโพง 360 องศานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งบนหลังคานะครับ ตรงบริเวณหอนกเดี๋ยวให้ช่างขึ้นไปจอหลังคาแล้วก็เชื่อมนะครับ ยกเสาขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ถ้าติดหลังนี้คือผมก็ต่อสายลำโพงนะครับ แล้วก็ตัดต่อเข้าชุดแมกเนติกนะครับ แล้วก็ควบคุมทางไกลนะครับ ผ่านมือถือนะครับ ระบบออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดปิดผ่านมือถือทั้งหมดนะครับ นี่ก็เราอยู่กันบริเวณห้องควบคุมนะครับ ชุดระบบเสียงกับควบคุมระบบอากาศนะครับ แล้วมีกล้องวงจรปิดนะครับ ตัวเครื่องเสียงทั้งหมดผมจะใช้ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เสียงนอก1นะครับ เสียงนำ2ตัวนะครับ เสียงใน 2 ตัวนะครับพ่นหมอกต่างๆเนี่ยเรามีเบรกเกอร์แยกอีก 1 ชุดนะครับ เบรกเกอร์อัลตราโซนิกนะครับ 63 แอมป์นะครับ 1 ตัว แล้วก็จะมีฮีเตอร์ 63 แอมป์1ตัวนะครับ ชุดนี้เป็นของระบบเสียงนะครับ แล้วก็จะมีตัวควบคุมระบบออนไลน์นะครับ 4 รีเลย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ4ตัวนี้ผมจะมีตรงหอนกนะครับ1จุดนะครับส่งทางนกเข้านกออกนะครับจุดที่2นะครับลงบันไดมานะครับ ตรงด้านหลังตัวอาคารนะครับ อีก1ตัวนะครับ กล้องฟิกตายนะครับ มองนกบินมาทางบันไดจุดนี้นะครับ แล้วก็จะมี1ตัวนะครับ กล้องหมุนได้นะครับ จะอยู่ภายในห้องด้านหลังนะครับ ก็คือมุมนี้นะครับ มุมด้านหลังที่มืดๆเนี่ย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ที่บริเวณห้องควบคุมนะครับ ก็ตรงที่เรายืนถ่ายคลิปตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเราติดกล้องแล้วก็จะเห็นหมดนะครับ เครื่องเสียงตัว1ถึง5นะครับทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ เวลาเครื่องมันทำงานเนี่ยมันจะมีแสงไฟอย่างนี้นะครับ นี้ซูมได้นะครับ ซูมได้ชัดเจนนะครับ อันนี้นะครับ เครื่องพ่นหมอกอัลตราโซนิกที่ผมว่านะครับ เราจะต่อท่อขึ้นไปนะครับ แล้วก็แยกซ้ายขวานะครับ หมอกเขาก็จะออกซ้ายขวาแล้วก็ไหลเต็มตัวอาคารนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ 20 หัว มีปลั๊กกันน้ำชัดเจนนะครับ ชุดนี้คุมอัลตราโซนิกนะครับ แล้วมีปลั๊ก power ที่ใช้สำหรับงานฮีเตอร์นะครับ กล้องวงจรปิดต่อสายติดเก้าอี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ชั้นเดียวนะครับ ราคาทั้งหมดนะครับ อยู่ประมาณ 400,000 นะครับ ค่าระบบเฉพาะค่าระบบนะครับ ตัวอาคารก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 700,000 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถามทางเจ้าของบ้านเจ้าของก็ บอกประมาณล้านแสนล้านสองประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหอนกนะครับ เปิดช่องเข้าทางหลังคาแบบ Open Loop นะครับ คือนกเขาจะบินดิ่งลงมานะครับ ทั้งนกทั้งฝนน้ำต่างๆนะครับ เขาจะตกลงมาข้างล่างเนี่ยแล้วไหลมาตามบันไดนะครับ เราบล็อกกันน้ำตรงลูกขั้นบันไดแล้วก็ต่อท่อออกไปทิ้งด้านนอกนะครับ อีกอย่างเนี่ยนะครับไอตัว partition เนี่ยผมจะไม่ได้ก่ออิฐนะครับ ก็คือจะเป็นผ้าใบติดตาไก่นะครับ ยาว 4 กว้าง 3 นะครับเอาง่ายๆถ้านกเยอะนะครับ เราถอดผ้าใบออกเรื่องแสงก็ไม่เกี่ยวนะครับ แต่แรกๆเนี่ยเราต้องบล็อกให้ข้างหลังมันมืด แล้วก็บังคับให้นกไปด้านหลังให้มากที่สุดนะครับ เดิมทีนะครับในแบบที่ผมให้ลูกค้ามาก็คือให้ลูกค้าเปิดช่องเข้าด้านหน้าตึกด้านนี้นะครับ พอมาหน้างานจริงเนี่ยมันเป็นป่ายางป่าต้นไม้สูงนะครับด้านหลังก็มีต้นไม้นะครับ ก็เลยต้องตัดสินใจนะครับ เปิดช่องเข้า Open Loop นะครับ ให้บินเข้าทางหลังคานะครับ คนไหนนะครับ มีกำลังนะครับที่ไม่มากต้องการสร้างเองนะครับ ผมก็รับทำแต่ระบบผมก็รับนะครับ หรือจะไม่จ้าง สนใจนะครับ อยากรู้ข้อมูลติดต่อสอบถามก็โทรกันเข้ามาได้นะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สนใจตรงไหนก็โทรกันเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ผม 089 นะครับ 291 1299 นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ไปทานข้าวนะครับ ช่วงเย็นแล้วก็แยกย้ายนะครับ เดินทางต่อนะครับ โอเค